นพพรชำนิเฮส่งท้ายภรรยาท้องลูกคนแรกแล้ว หลังแต่งงานมา 15 ปี นพพรชำนิได้เฮประกาศข่าวดีเพลินภรรยาสาว ตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว หลังแต่งงาน 15 ปี งานนี้แฟนๆพากันยินดี ได้ของขวัญสุดพิเศษทำเอานักร้องเสียงเพราะนพพรชำนิแฮปปี้ส่งท้ายปีหนักมาก เพราะล่าสุดภรรยาสาวเพลินกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกแล้ว หลังแต่งงานกันมานานถึง 15 ปี งานนี้แฟนๆแห่ยินดีล้นหลาม โดยล่าสุดนบได้โพสต์ภาพภรรยาคนสวย ที่มาพร้อมภาพอัลตราซาวด์ลูกชายคนแรกและข้อความว่า "These two people, mommy and her boy, are the greatest gift of my life. Merry Christmas and Happy New Year to me and you all. Cheers. #DaddyNoppy #NoppyDaddy ซึ่งแปลได้ว่าสองคนในรูปนี้ คุณแม่และลูกชายของเธอเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของผม Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่สำหรับผมเองและสำหรับทุกคนครับ เย่งานนี้แฟนๆแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยจ้า ขอขอบคุณภาพนพพรชำนิภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ